ฤดูลูกม่วงมาถึงแล้ว ต้องจัดน้ำจุ้ม กินกับลูกม่วงสักทีหล่าว เห็นน้องสาวกิน พี่บ่าวก็น้ำลายแตกตาม ไห้ เปิดเตา ตั้งน้ำให้เดือด ใส่น้ำผึ้งแว่นสักสี่ห้าอัน แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวให้น้ำผึ้งลายก่อน ถ้ายังแค้นไม่พอก็ใส่น้ำผึ้งทรายลงไปเลย เคี่ยวไปเรื่อยๆไม่ต้องแขบ ใส่เคยน้ำชุบสักหีบ เคี่ยวไฟอ่อนต่อให้แค้น แค้นภาษาใต้คือคน จังหวะนี้ระวังมันโพะ ต้องคอยคนไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ แค้นแล้วก็ใส่กุ้งแห้ง คนต่ออีกสักเดียวใจ พอแค้นได้ที่แล้วก็ปิดไฟ ใส่หัวหอมแดงซอย ใส่ดีปีขี้หนูซอย คนๆสักเดี๋ยว ให้ความร้อนมันกระจายตัว น้ำจุ้มเราจะค่อยๆแค้นขึ้น แล้วพักไว้ให้เย็น ระหว่างนี้ก็ผ่าลูกม่วงรอ น้ำจุ้มได้ที่ ลูกม่วงพร้อม มาชิมกัน ลูกม่วงเบาพลือ กินแล้วไม่เห็นเปรี้ยว บาดลวก